เคยไหม อ่านหนังสือไปหลายหน้า แต่จำอะไรไม่ได้เลย วันนี้มีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนการอ่านให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อแรก ตั้งเป้าหมายก่อนอ่าน ถามตัวเองว่าทำไมเราถึงอ่านหนังสือเล่มนี้ จะช่วยให้เรา focus สิ่งที่สำคัญได้มากขึ้น ข้อ 2 สแกนเนื้อหาคร่าวๆ ก่อนอ่านจริง ดูสารบัญ บทนำ บทสรุป เพื่อจับใจความหลักของหนังสือ ข้อ 3 อ่านอย่างตั้งใจ highlight ข้อความสำคัญ จดโน้ตย่อ หรือขีดเส้นใต้ เพื่อให้เข้าใจและจดจำได้ดีขึ้น ลองคิดตามนะ สมมุติเราอ่านเรื่องการเงินส่วนบุคคล แทนที่จะอ่านผ่านๆ ก็ลองจดรายรับรายจ่ายของตัวเองไปด้วยเลย มันจะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาได้ลึกซึ้งขึ้น ข้อ 4 ทบทวนสิ่งที่อ่านเป็นประจำ หลังจากอ่านจบแล้วให้สรุปใจความสำคัญด้วยภาษาของตัวเอง หรือจะเล่าให้เพื่อนฟังก็ได้ จำไว้ว่าการอ่านไม่ใช่แค่การกวาดสายตา แต่การทำความเข้าใจและนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ลองเอาเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ แล้วการอ่านหนังสือจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป แถมยังได้ความรู้เพิ่มขึ้นอีกด้วย เริ่มเลย